หลวงพ่อสิบอกเป็นภาษาบ้านเฮาบ่นี้ไว้ ลูกหลานเด้อ ฟังง่ายๆ เมื่อนี้ เมื่อนี้เป็นวันอังคารที่สี่ มิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรมสิบสามค่ำ เดือนหกปีมะโรง พระในวัดของเฮาสามสิบเก้ารูป เอามีสามเณรด้วยแล้วเนี่ย มีสามเณรหนึ่งมา พระลงสันสามสิบห้า นาคที่จะเตรียมเตรียมบวชเจ็ด ในช่วงนี้ฟ้าฝนก็ตก เกือบคู่มือเลยลูกหลาน เมื่อวานก็ตกตอนเที่ยงโอ้ตกแห้งอยู่แต่หางบ่ดน ก็เป็นภาระ ที่เขาเท ปูนซีเมนต์คือกัน เทปูนซีเมนต์เจดีย์ของเฮา แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามบริษัทมีอุปกรณ์ มีแผ่นเหล็ก ให้รถแล่นเข้าไปได้แล้วก็เมื่อเทแล้วก็ มีผ้าเต้นปิดหน้าปูนอีก ไม่มีปัญหา อุปกรณ์ในการ เทปูน แล้วก็ถ้างานของเขาก็ไป ไปหลวงพ่อก็ไปเบิงอยู่ดอมๆไปเบิงก็งานไปได้ดีบ่มีปัญหาแต่เมื่อนี้จะมีการประชุมมันพระลูกหลานสวยๆกันเบิงนะ ประชุมทุกอาทิตย์ ประชุมที่หน้างาน แต่ว่า เมื่อวานเมื่อก่อน เขาก็รายงาน รายงานหลวงพ่อว่า เสาเข็มที่ตอกไปก่อนหน้านี่ มันตอกได้ตื้นเกินไป พอขุด พอขุดฐานลงไปแล้วยังเหลืออยู่เม็ดกว่าประมาณเม็ดหาสิห้าสิบ หลวงพ่อเหตุจังไรเขาก็เพื่อความสบายใจเพราะเขาที่สร้างศาสนาพิพิธภัณฑ์ อยู่นานเท่านาน เฮาก็บ่ควรจะเสี่ยงบางที่เป็นดินอาจจะสไลด์ก็ได้เพราะอยู่ในที่เนิน ควรจะทำให้มันดีนั่นแหละวะ ก็เลยจะเอา แมคโครสวรรค์แมคโครสวรรค์มาเจาะ ลงไปก่อน ประมาณสี่ห้าเมตร จากนั้นก็ตอกเสาเข็มลงไป ลงไปจากเม็ดสองเม็ด ให้มันหมั่นคงไปเลย แล้วก็คงจะมีค่าใส่ใจเพิ่ม บ้าง จำนวนสี่ต้นที่แรกว่าเจ้าที่แรกว่าที่แรกว่าเจ็ดต้นจะได้แซกบางแล้วก็ยังเหลืออยู่ สี่ต้นที่มินเม ต่อ ความมั่นคงต่ออันตรายที่อาจจะต่อไปอาจแผ่น ดินอาจจะสไลด์ หลวงพ่อก็ทำให้มันดีเลย ก็ได้เจาะ คงจะเจาะเสาเสา เสาเข็ม แล้วก็ตอกเสาเข็มใหม่ แต่ก็คงจะยุ่งยากอยู่เพราะว่าที่จะเดินรถเข้าไปนี่ก็ คงจะหาช่องทาง หาช่องหาทางเข้าไปนะ <coughs> อันนี้ก็งานของพวกเขา แต่ฝ่ายน้ำร้นนี่ก็ <laughs> หลวงพ่อหน่อยกำลังเฮ็ด ฝาผนังสำหรับบ่ให้น้ำกระโดด มันบ่ให้น้ำหล่นลงไปบ่ให้ดินทลาย ลงไปสู่ดินของเขา อันนี้ก็กำลังเฮ็ด โอ้รู้สึกว่ามันคงแข็งแรง เนี่ยนะงานของเฮาก็เนี่ยแหละ อันนี้งาน เจดีย์ พิพิธภัณฑ์ เราก็จะมีการประชุมหนางานมาเลย ว่างานที่ทำมาเจ็ดหมื่นมีอย่างแน่ เฮ็ดไปอย่างแน่งานไปถึงไหนแล้ว ครบ ผลงานที่จะ ที่จะเบิกได้ขนาดไหนลักษณะจึงสละ แล้วก็วันที่สิบเอ็ด ประชุมใหญ่ประชุมเกี่ยวกับ จ่ายงวดงาน จ่ายงวดที่สองนะนะวันที่สิบเอ็ดนะ วันที่ ที่แล้วก็วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดจ่ายงวดที่หนึ่ง งวดที่หนึ่งประมาณ ห้าล้านเก้าบ้างจ่ายงวดที่หนึ่ง พองวดที่สองเบิ่งเบิ่งหลวงพ่อเบิ่งเบิ่งแล้วก็ คงจะเกินหรือคงจะลด สิบเอ็ดล้านกว่า แปลว่าเขาก็จะหาจตุปัจจัยจ่ายไปเรื่อยๆละ <coughs> แต่งวด เซ็นสัญญาที่แรกก็สี่สิบเอ็ดล้านนะลูกหลานนะ เซ็นสัญญาสี่สิบเอ็ดล้าน แล้วก็ ค่าออกแบบ ค่าออกแบบ เจดีย์ออกแบบพิพิธภัณฑ์ ออกแบบ เครื่องอำนวยความสะดวกไฟฟ้าแอร์ น้ำประปา อันนี้ก็ โมเมนต์อันนั้นคือกันนะลูกหลานนะแต่ว่าลอย ลอยสิบล้านนะมันโมเมนต์นะตอนนี้ บวกเข้าไปอีกสิบกว่าล้านอีกเป็นร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบกว่าล้านไป ต่อไปก็คงจะตกแต่งภายในอีกไป จะเป็นเท่าไหร่ก็ทำประทานทราบ กำลังออกแบบ เพราะนั้นงานเจดีย์ของเฮาเนี่ยบ่คือหมดในว่าละสี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสิบล้านนะลูกหลานนะกว่านั้น ช่วยสิแล้วได้ <coughs> เพิ่มเพิ่มมือเพิ่มเกียร์ไปเรื่อยๆแล้ว <coughs> ก่อนบัง ก่อนบังไฟมันจะขึ้นฟ้าได้ เออคงจะ หมด มือหมดเกียร์ไปหลายพอสมควรอยู่ อันนี้ก็เล่าก้าวให้ลูกหลานได้ฟัง งานของเฮานะ แต่ที่ยังไงก็ ไปเรื่อยๆนะ เพราะเฮาจะเฮ็ดให้มันแล้วมันเสร็จได้ เฮาจะต้องทำให้มันเสร็จมันสิ้นให้มันแล้ว แต่ไงยังไงก็ต้องหา เพิ่มให้มัน ทำทำ เก็บเล็กผสมหน่อยไปเรื่อยๆศรัทธาญาติโยมทางไกลก็ได้ส่ง โอนเข้ามาทยอยเข้ามา ก็เป็นที่พอใจอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ก็ ต่อไปภายภาคหน้าถ้ามัน เร่งเข้ามาอีก หลวงพ่อก็คงจะเร่งคือกันนะ <laughs> เร่งคำพูดคำจาเขาอีกลูกหลานคอยฟังนะ ถ้ากับหลวงพ่อกระเป๋าแห้ง หลวงพ่อกระเป๋าแห้งหลวงพ่อจะ พูดดังๆกว่านี้วันไปไอ้ลูกหลานได้ช่วยกันได้ช่วยกันได้ช่วยกันได้จะเล็งเข้าไปแล้ววันนี้ แต่ในหลวงพ่อยังไม่ทันเล็งไปไหนหรอกเพราะอะไรพอ มีเงิน พอจะจ่ายได้อยู่ ต่อไปภายภาคหน้าเลย แต่ว่าที่ยังไงก็ตามศรัทธาญาติโยมลูกหลาน จะให้หลวงพ่อบอกทุกคนจะคอยเอามาให้ ถ้าเอามาให้ก่อนก็ดีให้กัน คุณเจ้าก็หลวงพ่อสิใส่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ พวกเขาก็อยากได้บุญ อยากได้บุญอยากได้กุศลในจุดนี้อยู่แล้ว ถ้าโอนเข้ามาเรื่อยๆทยอยเข้ามาเรื่อยๆ เพื่อจะให้ ได้ใช้ เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นสมบัติของพวกเฮาทุกคนนะบ่แม่นสมบัติของหลวงพ่อหรอก หลวงพ่อเราก้าวอีกเสมอพวกเฮาควรจะฝาก คุณงามความดีฝากฝีมือไว้ในแผ่นดิน พอย่ำก้าวเราใส่กับพวกเฮาทุกคนนะ ในหลักของพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าเอามาพิจารณาเบิ่งแล้ว พระ พระพุทธเจ้าโลกวิทูนะ พระพุทธเจ้าโลกวิทู รู้แจ้งโลก ตามไม่จริงรู้แจ้งโลก สู้รู้แจ้งเจ้าของบ่ได้ โลกก็คืออยู่กับเจ้าของเนี่ยนะโลกทั้งนอกจะเป็นรู้จักอย่างรู้จักผู้อื่น ผู้ก่อนเป็นอย่างสันมีกี่หินทอนี่ป่าใหม่ทอนี่มีสัตว์อยู่ในหันทอนั่นจะมีประโยชน์อย่างไร ออกจากผู้ก่อนก็ไปดูผู้มืด <laughs> ไปดูเบิงผู้พ่านอีก ออกอย่างไปเบิงอำเภอดำโสมอีกอำเภอนายุ่งอีก อำเภอบานผืออีก จังหวัดอุดรอีก จังหวัดขอนแก่นอีกจะมีประโยชน์อย่างไรไปเบิงผู้อื่นโลกวิทูแจ้งรู้โลก ถ้ารู้แจ้งเจ้าของเจ้าของเหตุจังไหนถ้ำจังไหน คุณธรรมในเจ้าของมีอะไรอย่างอยู่ในเจ้าของนะในตัวของเขาแต่ละท่านแต่ละคนอันนั้นเลิศประเยชน์เสริฐ เฮามีความรู้เพียงพอบอกวิชาความรู้ของเฮาเนี่ยเฮาได้เรียนได้ศึกษามีอย่างแน่ คุณธรรมในจิตในใจของเฮามีอย่างแน่ ศีลสมาธิปัญญาในตัวของเฮามีอย่างแน่ เป็นที่อุ่นใจหรือยัง ในการเป็นอยู่ของเฮาในการประพฤติ ในทางโลกและทางธรรม อันนี้ให้รู้รู้แจ้งเจ้าของ รู้แจ้งโลก ในหลักเป็นธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้รู้แจ้งอริยสัจนะลูกหลานนะ รู้แจ้งโลกนะรู้รู้แจ้งอริยสัจ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค รู้แจ้งอริยสัจ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกข์ความทุกข์ก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วยทุกข์อกทุกข์ใจทุกข์กายทุกข์ใจนะว่าทุกข์ ทุกข์สมุทัย และเหตุให้เกิดทุกข์จะไม่อย่างแน่ ก็มีนั่นแหละหิวกระหายก็เป็นความทุกข์ทางกาย แต่ว่าไม่ทุกข์ทางใจนั่นคืออย่างแน่ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา กามตัณหาคืออย่างการคือความ คือความอยาก ทะยานอยาก อยากนั่นอยากนี่อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากเป็น อยากมียศถาบรรดาศักดิ์อันนี้เป็นทุกข์คือกันนะ เพราะกามตัณหาคือความทะยาน ภวตัณหา อยากจะเป็นนั่นอยากจะเป็นนี่ ความทะเยอทะยาน วิภวตัณหาบ่อยากจะเป็น บ่อยากจะเป็นก็เป็นทุกข์อีก คำว่าบ่อยากจะเป็นคือหยัง บ่อยากแก่บ่อยากเจ็บบ่อยากตายบ่อยากทุกข์บ่อยากพัดพราก เอออันนี้ก็เป็นทุกข์คือกัน คือบ่อยากเป็นมันไป เมื่อว่าวิภวะตัณหาคือตัณหาคือกันจัดว่าเป็นตัณหากัน กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา สิ่งทั้งสี่อย่างกามตัณหาภวตัณหาวิสี่อย่างทำเป็นสาเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นดังข้างด้านจิตใจของเฮา ทั้งทางกายโดยทั้งจิตใจโดยทุกข์มันเกิดทั้งสองด้านเด้ หิวก็หายเนี่ยบ่มันนั่นเนี่ยร่างกายทุกข์ เย็นร้อนอ่อนแข็ง มีธรรมชาติมาเบียดเบียนทางร่างกายอันนี้ก็ทุกข์กายแต่สุขใจนะคล้ายๆว่า ความบ่พอใจในเรื่องต่างๆ ถึงจะบ่มีไผหูก็ตามมันทุกข์อยู่ในใจ เฮาเจ็บไข้ได้ป่วยในทุกในตัวของเฮานะ ผู้อื่นบ่ได้ทุกข์นำหรอกแต่ว่าตัวของเฮาในทุกข์มันหูมันทุกข์กว่านั้นไป จะต้องพัดพรากจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวง อันนี้ว่า เฮาก็บ่อยากพัดพรากในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะเรียกว่าวิภวตัณหาเป็นเกิดเป็นตัณหาขึ้นกันนะ ทุกข์สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธความดับทุกข์ ความดับทุกข์ก็คือใช้มรรค มรรคะนะ นิโรธมรรคมรรคก็คือหนทาง หนทางที่จะ ที่จะเดินเดินเดินไปสู่ความดับทุกข์ สัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจากัมมะกัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมา สัมมาสติสมาธินะ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปวาจากัมมันโตอาชีโววาโมสติสมาธิเนี่ยมรรคแปด สรุปแล้วก็คือบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา ที่จะชำระจิตใจ ของเราของเฮาให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสไปได้ อันนี้แหละ ยังว่า สุภัททะถามพระพุทธเจ้าก่อนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานนะ พระพุทธเจ้าข้านะ เขาไปถามปัญหาที่พระพุทธเจ้ากำลังป่วยหนัก ศาสนาอื่น มีมากมายดาษดื่น ศาสนาเหล่านั้นมีโอกาสที่จะถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้น ถึงพระนิพพานได้บ่ ถึงความหลุดพ้นบริสุทธิ์ได้บ่พระเจ้าข่า พระองค์บอกเนี่ยสุภัททะ อย่าไปถามอย่าไปถามเถอะถาม มันออกนอกเกินไป เเราตอบให้ชัดเจนเลยว่า จะเป็นศาสนาไหนก็ตามคณะไหนก็ตาม การประพฤติปฏิบัติ ในคณะไหนก็ตามถ้าหากว่าไม่มี ไม่มี มรรคแปด ไม่มีมรรคแปด คือสัมมาทิฏฐิสัมมากัมปสัมมา สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจากัมมันโตอาชีโววายโมสติสมาธิเนี่ยบ่มีมรรคแปด แล้วก็บ่มีอริยสัจ อยู่ในศาสนานั้นไม่มีทางที่จะสำเร็จ มรรคผลนิพพานได้ มีแต่อย่างมากก็ไปสู่สวรรค์ การประพฤติปฏิบัติ ที่จะชำระกิเลสให้สู่มรรคผลนิพพาน ไม่มีสุปฐะ เพราะนั้นเธอจะไปหาคิดวัด อย่าอย่าอย่า อย่าไปถาม มีแต่พุทธศาสนาของเราเท่านั้นแหละ ที่จะทำจิตใจยกระดับจิตใจให้พ้นทุกข์ในวัฏสงสารได้ เพราะมีมรรค มีมรรคแปด พระพุทธเจ้าเพิ่นยืนหยัดทั้งสั้นว่าไปในก่อนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน จากนั้นพระก็เว้าเรื่องเทศให้ สุภัททะฟัง เรื่อง ศีลสมาธิปัญญา สามยผล ผลในสุดท่านก็นำไปประพฤติปฏิบัติได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในคืนวันนั้น พระพุทธเจ้าบอกว่าที่เล่าเสด็จมาเมืองกุชินาราที่มาจะปรินิพพานที่กุชินาราเนี่ยเนี่ย เราเห็นอุปนิสัยของสุภัททะนี่แหละที่จะได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล เฮาจะได้มา มาเมืองปริมากุชินารา เป็น ปรินิพพานครั้งสุดท้ายที่นี่เพราะสุภัททะจะได้สำเร็จ ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็เป็น เป็นพระอรหันต์องค์สุดท้าย ที่เราได้โปรด ที่ได้สำเร็จเป็น ผู้บริสุทธิ์เป็น อาเสขะนะอาเสขะผู้ไม่ต้องศึกษาจบปริญญาเอกคนออกไป นี่แหละคือสุภัททะองค์สุดท้ายนะ อันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าเพิ่น ได้กล่าวได้ตรัสไว้ ใน เรื่องเรื่อง ปรินิพพานสูตร อันนี้พวกเฮาพุทธศาสนิกชนพวกเฮาทั้งหลายกันนะ บำเพ็ญไปเรื่อยๆขึ้นกันนะบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาบำเพ็ญคุณงามความดี รักษาศีลให้บริสุทธิ์แล้วก็ตั้งใจภาวนา มีสมาธิในจิตในใจ พอมันมีการมีงานกับจิตใจปุ๊บเข้ามาในสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก เบิ่งเบิ่งกายเบิ่งใจของเจ้าของนั่นแต่ละมือแต่ละวัน ชีวิตของเฮาน่ะมันยืมมือ ยืมมือยืมวันอยู่ได้ จักจะเป็นจังไดกับหูละแต่ละมือแต่ละเว้นแต่ละวัน พอใดพอเฮาจะตั้งอยู่ในความประมาท ประกอบคุณงามความดีสั่ง คุณงามความดีเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจ ถ้าว่าจิตใจของเฮาบริสุทธิ์หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสแล้วตายจะได้ก็ตายเถอะ เอ่อ ก็บ่มีปัญหา แต่ว่าตายคันว่าตายของเฮาตาย โดยยังมีกิเลสตัณหาราคะอยู่ จะตายอยู่ในตึก ห้องดิบห้องดีห้องสูตรห้องหยังก็เถอะ ก็ยังมีกิเลสอยู่ตายยังได้ก็บ่ดีทั้งนั้น กันตายหมดกิเลสแต่ตายอยู่ในโฮมใหม่ ก็ตายพระอรหันต์ตาย ร่างกายของพ้นตายแต่ว่าจิตใจของพ้นบริสุทธิ์หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส นี่แหละเลิศประเสริฐกว่าที่ จะตายอยู่ใน ที่หรูหราโออานะ อันนี้หลักของพุทธศาสนา ท่านเน้นอย่างศาสนาศรัทธาญาติโยมพระเณรลูกหลานนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ เดี๋ยวหลวงพ่อให้พรองค์เดียวก็ได้หลวงมือนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารสูยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา